สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวพลอยชมพูสอนทอง
ดิฉันนางสาวฐิฐานบรรดาลค่ะ
นักศึกษาภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้าชั้นปีที่สองค่ะ วันนี้พวกเราสองคนก็จะมาสอนเกี่ยวกับหลักการใช้คำสั่งของ if-eles เบื้องต้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำความรู้จักกับ if-eles ก่อนค่ะ if-eles นะคะ ก็คือคำสั่งหนึ่งที่เราจะใช้ในการเขียนในโปรแกรมภาษา C นะคะ ซึ่งคำสั่ง if-else ก็คือคำสั่งทางเลือกในการตัดสินใจที่จะทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ประกอบไปด้วยรูปแบบคำสั่งที่หลากหลายนะคะ โดยมีเงื่อนไขในคำสั่ง if และจะทำงานตามคำสั่งต่อเมื่อเงื่อนไขในคำสั่ง if เป็นจริงนะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นนะคะ ก็จะไปทำในคำสั่งต่อไปก็คือคำสั่ง else นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปเรามาดูหลักการใช้คำสั่ง if else กันนะคะคำสั่งที่ตาม if มาทันทีจะอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ถูกกำหนดไว้ในวงเล็บนะคะ ซึ่งภายในวงเล็บก็จะเป็นเอ่อ statement ที่จะเป็นคำสั่งไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน การคำนวณหรืออะไรต่างๆ เป็นต้นนะคะ โปรแกรมอ่ะจะสามารถทำตามคำสั่ง if ได้ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงเท่านั้น ถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริงคำสั่งก็นั้นก็จะถูกข้ามไปทันทีนะคะ ค่ะ แล้วในกรณีที่มีคำสั่งที่สองตามมานะคะคำสั่งที่สองนั้นจะถือว่าเป็นคำสั่งทั่วไป โปรแกรมจะทำงานโดยอัตโนมัติโดยไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูเงื่อนไขหรือว่าที่เราเรียกว่า condition กันนะคะ condition ก็คือเงื่อนไขที่สามารถบอกค่าความเป็นจริงได้ว่า เงื่อนไขนั้นเป็นเท็จหรือว่าเป็นจริง การเขียนเงื่อนไขนะคะ จะเราจะใช้สัญลักษณ์การอยู่สองอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือการใช้เครื่องหมายเปรียบเทียบค่ะ ตัวอย่างเช่น เครื่องหมายมากกว่า มากกว่าเท่ากับ เครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่าเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับ และเครื่องหมายไม่เท่ากับค่ะ ส่วนเครื่องหมายอีกอันนึงนะคะ ก็คือเครื่องหมายตรรกะค่ะ เครื่องหมายตรรกะจะใช้เพื่อเชื่อมเงื่อนไขหลาย ๆ เงื่อนไขด้วยเข้าด้วยกันนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูว่าหลักการใช้ if else ก็รู้กันมาแล้วนะคะ เรามาดู if else ทั้งหมดว่ามีกี่รูปแบบ แล้วก็แต่ละรูปแบบมีหลักการทำงานยังไงกันบ้างค่ะ
ค่ะคำสั่ง if else นะคะ มีทั้งหมด สี่ รูปแบบค่ะ โดยที่รูปแบบที่ หนึ่ง นะคะคำสั่ง if แบบทางเลือกเดียวค่ะ เราก็จะดูหลักการทำงานของมันนะคะ ก็คือการที่การทำงานของคำสั่งนะคะ แบบ statement ค่ะ เมื่อพจน์หนึ่งมีเงื่อนไขนะคะ ก็จะทำงานได้โดยที่ if มีค่าความจริงเป็นจริงเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต่อไปก็รูปแบบที่สองนะคะ เป็นแบบสองทางเลือกนะคะ หลักการทำงานของมันค่ะ คือจะทำงานตามคำสั่ง statement ที่หนึ่งค่ะ เงื่อนไขในคำสั่ง if ถ้ามีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ ก็จะทำตามขั้นตอนค่ะ แล้วก็จะ ต่อเนื่องเป็น statement ที่สองนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นแบบที่สามนะคะ แบบที่สามค่ะ เป็นคำสั่ง if แบบหลายทางเลือกนะคะคำสั่ง if แบบหลายทางเลือกเป็นการทำงานแบบ ตามคำสั่ง statement ที่หนึ่งค่ะ เมื่อคำสั่งเป็นไปตามความจริงนะคะ statement ที่สอง และถ้าเกิดคำสั่งในนั้น ถูกกำหนดขึ้นค่ะ จากลำดับต้นๆนะคะ ถ้าเกิดยังมีค่าความจริงเป็นเท็จอยู่ ก็จะถูกตรวจสอบค่ะ แล้วก็แก้ไขนะคะ ตามค่าความจริงให้เกิดเป็นจริงค่ะ ตามเงื่อนไขให้ถูกต้องค่ะ โดยจะทำโดยจะนำคำสั่งนี้ให้มีค่าความจริงเท่านั้นนะคะ ค่ะ และในรูปแบบที่สี่ค่ะ ก็เป็นแบบหลายทางเลือกค่ะ โดยที่จะมีค่าความจริงเป็นจริงเท่านั้นค่ะ โดยหลักการทำงานก็คือจะเหมือนในแบบที่สามนะคะคำสั่ง if แบบหลายทางเลือกนี้ จะมีค่าความจริงเป็นจริง เรียงตามลำดับก่อนหลังค่ะ และนำคำสั่ง statement m เป็นเกณฑ์ โดยสุดท้ายที่ให้ดูที่เงื่อนไขนะคะ และคำสั่ง statement m ค่ะ เมื่อทุกเงื่อนไขมีค่าความจริงเป็นจริงทั้งหมดเท่านั้นค่ะ ค่ะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ